สวัสดีค่ะ หากไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคกระเพาะอาหารก็ต้องแก้ที่การเลือกรับประทานอาหาร อาหารที่เหมาะสำหรับป้องกันโรคกระเพาะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คาร์โบไฮเดรต แหล่งอุดมของเส้นใยช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น พบได้ในข้าวกล้อง ถั่วเหลือง เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน และผักใบเขียว 2. ไขมันไม่อิ่มตัว เพิ่มประสิทธิภาพกระเพาะอาหาร พบได้ในธัญพืชต่างๆ หรือในน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด จะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายให้ทำงานดีขึ้น 3. โปรตีนจากปลาช่วยในการดูดซึม เพราะปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายมาก ช่วยให้ผนังกระเพาะอาหารดูดซึมได้เร็วขึ้น ส่วนโปรตีนจากพวกเนื้อหมู เป็ดไก่นั้นย่อยยาก ไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอย่างยิ่ง 4. ผักหลากชนิดมีวิตามินและเกลือแร่ ได้แก่ผักคะน้า ผักโขม ป่วยเล้ง พวกนี้มีวิตามินสูงช่วยให้แผลในกระเพาะหายเร็วขึ้น และผักที่มีเบต้าแคโรทีนสูงช่วยให้แผลสมานเร็วขึ้น อย่างเช่น ฟักทอง มะเขือเทศ มะละกอ เป็นต้น อาหารเหล่านี้มีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารที่ควรจะต้องรับประทานนะคะ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลธนบุรี วันนี้ สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลธนบุรี มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ